คนบางคนทำไมแบบดูภาพแล้วเข้าใจได้เร็ว คนบางคนต้องแบบจับต้องคลำต้องลองทำดูถึงรู้สึกอิน pattern นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในวัยเด็กครับที่เราโดนเลี้ยงดูมา เคยเอะใจไหมครับทำไมคนบางคนสอนอะไรไป แล้วก็ไม่จำสอนไปปุ๊บก็ทำไม่ได้ แล้วบางทีตัวเราเองก็ไปตัดสินว่าเขาไม่เก่งเขาไม่ดี จริง ๆ มันไม่ใช่ครับ จริง ๆ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการจะสอนใครเนี่ยจะต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า representational system นะครับหรือระบบการเรียนรู้ของสมองคนเนี่ยไม่เหมือนกันทำไมมันไม่เหมือนกันอันนี้เล่าเท้าความกันดีกว่าเนาะคนบางคนทำไมแบบเฮ้ยดูภาพแล้วเข้าใจได้เร็วคนบางคนต้องแบบจับต้องคลำต้องลองทำดูถึงรู้สึกอิน ในขณะที่คนบางคนนั้นต้องฟังเรื่องราวถึงได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าเออมันใช่อ่ะในขณะที่คนบางคนนั้นต้องอ่านหนังสือต้องกลับมาคิดต้องกลับมาทบทวน จนเขาตกผลึกด้วยตัวเขาเอง pattern นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในวัยเด็กครับที่เราโดนเลี้ยงดูมา คุณอยากรู้ไหมคุณเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมให้คุณดูสิ่งนี้ครับ ดังนั้นนะครับจากสิ่งที่คุณเพิ่งได้เห็นมาคุณ get ในแบบไหนมากที่สุดครับ ถ้าคุณเห็นภาพเนาะแล้วมันทำให้คุณจำได้ แสดงว่าคุณมีแนวโน้มครับจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า V หรือ Visual Learner นะครับคือคุณเป็นคนเรียนรู้ผ่านการมองเห็น คนที่เป็นสไตล์นี้จะชอบภาพ ชอบกราฟ ชอบเห็นอะไรที่มันจับต้องได้ผ่านการมองเห็นครับ 2 ครับถ้าคุณชอบจากเสียงจาก sound จากเรื่องเล่าเรื่องราวที่ได้ยินมาแล้วคุณจำเป็นเสียงเนี่ยคุณมีแนวโน้มที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า A หรือ auditory ครับ auditory learner นะครับคือคนที่เรียนรู้ผ่านการฟังเป็นพิเศษครับดังนั้นแน่นอนครับถ้าในอนาคตคุณฟังพอดแคสต์คุณจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นๆนะครับ K เนี่ยย่อมาจาก kinesthetic ซึ่งจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบในการที่ได้จับได้สัมผัส ได้ลิ้มลองความรู้สึกตรงนั้นนะครับนึกถึงภาพคนสไตล์ K เนี่ยเวลาไปซื้อเสื้อผ้าจะจับผ้าก่อนนะครับต้องลองต้องทำถึงเรียนรู้คนเหล่านี้ถ้ารู้ว่าเป็น type นี้ก็ต้องทำด้วยตัวเองต้องเจ็บเองต้องเจอเองคุณถึงเรียนรู้เร็วครับและสุดท้ายครับถ้าคุณเห็นเป็น text แล้วคุณอ่านแล้วคุณรู้สึกชอบ คุณชอบชุดข้อมูลที่มันเป็นกระบวนการแบบ 1 2 3 4 มีความเป็นไปได้สูงครับว่าคุณเป็นกลุ่ม AD หรือย่อมาจาก Audio Digital ครับหรือคุณนั้นปรุงแต่งเสียงในหัวของคุณเองหรือเราเรียกว่าความคิดเนาะคุณคิดมันก็มีเสียงในหัว ดังนั้นครับคนเหล่านี้เมื่อได้ทบทวนตัวเองบ่อยๆ จะเกิดการเรียนรู้ได้ดี เวลาเขาไม่เข้าใจเขาต้องถามเพื่อ confirm เสียงในหัวของเขา งั้นคุณเห็นไหมครับว่าคุณมี pattern V A K หรือ AD ก็แล้วแต่ครับ คุณสามารถประยุกต์สิ่งนี้ไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ของคุณได้ในอนาคต สุดท้ายครับคุณรู้สิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ก็เพื่อที่ในอนาคตเวลาคุณจะเรียนรู้ในท่าที่คุณถนัดคุณจะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ประหยัดเวลาคุณมากขึ้น และเข้าใจสิ่งสิ่งนั้นได้มากยิ่งขึ้น หาท่าตัวเองให้เจอครับ และเรียนรู้ไปด้วยกันกับคอนเซปต์ของ NLP ครับ และถ้าชอบคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้ในการพัฒนาตัวเองนะครับ อย่าลืมติดตามช่อง OMEHARIN นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ผมและคุณเรา break through ไปด้วยกันครับ